กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมมาย้ำตัวเลขกับพ่อใหญ่หญิงเนาะครับเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายครับ เป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ เอฟซีก็ว่ามาย้ำตัวเลขให้แน่ว่าซั่นกับพ่อใหญ่หญิงว่าซั่น บ่าวแอมก็มาแล้วเด้อครับเด้อ โค้งสุดท้ายครับ ว่าเพิ่นฝันแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่ เพิ่นว่าเพิ่นฝันใหม่เนาะครับเนาะ สิไปเป็นตัวใด พี่นำมาตรงหน้าพี่ครับ เพิ่นเผาถ่าน กำลังกองถ่านอยู่ครับท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นกำลังกองถ่าน โอ้ กราบสวัสดีครับพ่อใหญ่หญิง สวัสดีครับ มาเผาถ่านบ่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ กองถ่าน เอาเฟืองซั่นบ่ครับใส่นี่
เอาเฟือง ท่านได้ถมทำดอก
เอาดินถมอีกเทื่อนึงอยู่บ่ครับ
ถมอีก ถมอีกเทื่อนึง
โอ้ เอาดินถมอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอ้ ผมยินบ่าวแอมโทรมาว่า พ่อใหญ่หญิงฝันว่าลูกชายมาบอกอีกแล้วติครับ ฝันว่าจังไดครับ คุณพ่อเว้ารายละเอียดให้บ่าวแอมเลาะทุ่งฟังกับเอฟซีเนี่ย พอดีเพิ่นก็ว่ามานำให้แหน่ บ่าวแอมก็มาแล้วล่ะครับ ใส่เสื้อแขนยาว
เพิ่นน่ะฝันว่า อันนั้นน่ะเคนไปตีหน้าเอิกเพิ่น เพิ่นยังค่อยตาย
ฝันว่าเคนไปตีหน้าเอิกแนวใดนี่ครับ
ตีหน้าเอิกแล้วนั่น เวลาไปเฮ็ดงานเพิ่นก็นอนไปในรถ เคนมันมาปัดเอาคราวเดียวนั่น คนก็ตายในรถ
โอ้
ตายห้าศพพร้อมกัน
เคนมันปัดลงเลย
แม่น
รถคว่ำเคนปัดลงเลย
แม่น ตายห้าศพพร้อมกัน
ทับหน้าเอิกเพิ่น เพิ่นว่าบ่
แม่น ทับหน้าเอิก คันบ่ทับก็บ่ตายเพิ่นนะ พวกมันน่ะเขาก็รอด แต่ว่าแล้วตายห้าศพนำกัน
ครับ โอ้ เคนมาทับหน้าเอิกเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
เคนรถมันก็ใหญ่นะเนาะ
ทั้งเสา ทั้งเคน ทั้งทุกอย่าง
ทั้งเสาปูน เสาไฟฟ้าเนาะ
แม่น โอ้ มีแต่ของหนัก
ๆ สาเหตุที่เพิ่นตายเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ ก็บ่นว่าลบหลู่คนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนั้นเป็นวันพระพอดีนะคุณพ่อเนาะ
วันพระพอดี
วันพระ 8 ค่ำเนาะ
8 ค่ำที่เมื่อคืน
เอฟซีเพิ่นว่าอันวันพระลองไปเบิ่ง บัดหาเพิ่นมาบอกใหม่ว่าซั่น มาบอกเป็นตัวเลขใหม่ บ่าวแอมก็เลยมาติดตามพ่อใหญ่หญิงอยู่ตรงหน้าพี่ครับ เพิ่นเผาถ่าน เพิ่นเผาถ่าน เพิ่นเคนทับเพิ่นบ่คุณพ่อ
เคนทับ เคนทับ
มาบอกว่าจังไดอีกแน่ครับ
โอ้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ชี้ใส่ท้ายรถเพิ่นนั่นล่ะ 13 บ่ เลขท้ายรถ
ทะเบียนรถเคนนั่นบ่ครับ
ทะเบียนรถเคน 13 <coughs> แต่มื้อตายใหม่ๆก็ออกไปแล้วได้เทื่อหนึ่ง
โอ้ ก็ออกไปแล้ว
ออกแต่มื้อต่องวด เพิ่นตายในมื้อเลขออกพอดีก็เลขออกมา 13 ก็แม่นแล้ว
ก็แม่น
เกิดมื้อเพิ่น 13
มื้อเพิ่นตาย
มื้อเพิ่นตายก็ 13 พอดี
ตายก็ 13 มื้อเกิดก็วันที่ 13 แม่น บ่ บ่แม่นบ่
รถเคน
โอ้ เป็นแต่ทะเบียนรถเคนซื่อๆ
แม่น
นี่บ่เกี่ยวกับวันเกิดเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นซี้ใส่ทะเบียนรถเคน
แม่น
ที่ทับที่คว่ำน่ะเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ ซี้ใส่ซื่อ
ซี้ใส่ ส่องไว้มันก็เลขทะเบียนรถมันก็ 13
13
เลขสองตัวเท่านั้นล่ะ เลขทะเบียนรถ
โอ้ ครับ ท่านผู้ชม ฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ มาบอกใหม่เป็น 13 ว่าซั่น เป็นเลขสองตัว เป็นเลขสองตัว 13 เพิ่มขึ้นมา 13 แต่เลขม้วนเก่าล่ะยังอยู่อยู่บ่คุณพ่อ
ยังอยู่คือเก่า เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่าก็ยังอยู่คือเก่า
แม่นอยู่ แต่เพิ่นมาเพิ่มแต่ 13 นี่ล่ะ เพิ่นมาซี้ใส่ 13 นะ ก็ว่าทะเบียนรถด้วยนี่ว่า 13 บ่ ทะเบียนรถอันเคน
ทะเบียนรถเคน
แม่น
เป็นวันพระ เพิ่นว่า
วันพระ
ส่วนมากผีวันพระเพิ่นจะปล่อยผีเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นจะปล่อยผีก็เลยมาบอก
วันพระวันศีลนั่นล่ะ ผีมันต้องมาวันพระวันศีล
มื้อทุบฝาเฮือนใส่เพื่อฝันว่าเสือกัดเสือหยัง แม่นวันพระอยู่บ่แม่นเด้เนาะ
วันพระคือกัน
วันพระคือกันบ่
แม่น
โอ้ เที่ยวนั้นก็วันพระ
วันพระใหญ่เด้อ
ตัวนั้นวันพระใหญ่
แม่น
อันนี้วันพระน้อย
แม่น
โอ้ ครับ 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 มาทุบฝาเฮือนใส่ แล้วก็คุณพ่อฝันว่าไปยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของบ่หือ
ไปซื้อของแล้วก็ได้ของขนมาเต็มเฮือนเต็มซานล่ะ ขนมาจนบ่ได้ ขนมาบ่หมดนะ จนเดี๋ยวลบเอาใหม่อีก
โอ้ จนได้กลับไปเอาใหม่อีกเนาะครับเนาะ
มันหลาย รถมอเตอร์ไซค์นี่มันใส่บ่ได้หลายคือรถปิกอัพ
ครับ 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 อันเลขสามตัว ตัวใดก็คุณพ่อย้ำอีกนะครับ
374 เลขล่าง 64 น่ะครับ 13 น่ะมาเสริม
มา 13 นี่มาเสริมใหม่เนาะครับเนาะ
มาเสริมใหม่
โอ้ ก็แล้วแต่สิไปกลับหน้ากลับหลังเล่นเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นอยู่
แล้วแต่สิไปกลับหน้ากลับหลังเล่นเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็มาติดตามให้เด้อครับ พ่อใหญ่หยึงเนาะครับเนาะ คุณพ่อหยึงของเรา เราก็เผาถ่านอยู่พี้ล่ะครับ ท่งไฮ่ท่งนาเราพี้ เสือกัดนี่ อันเพิ่นว่ามันสิได้โชคบ่พ่อ
มีโชคได้ลาภเพิ่นว่า <coughs> ความโบราณเพิ่นว่าดอกว่า
คนโบราณ
เพิ่นว่า
บ่
บ่มีเคราะห์มีเข็ญ บ่ มีแต่โชคแต่ลาภเพิ่นว่า
เอฟซีนะคนเพิ่นว่าสิได้โชคกับเพศตรงข้ามเพิ่นว่า
<laughs> มันก็แล้วแต่โบราณเพิ่นสิว่าแหล้ว
สิได้โชคกับเพศตรงข้ามนี่ คุณพ่อต้องซื้อลอตเตอรี่กับแม่ญิงเด้
<laughs> ซื้อไว้แน่ละ
ซื้อกับแม่ญิงเด้อ
แม่นๆ
เอฟซีเพิ่นแนะนำมา ให้ซื้อกับเพศตรงข้ามเท่านั้นล่ะครับ โอ้ ถือว่าฝันดีเติบได้คุณพ่อเนาะ
แม่นๆ
ที่ลูกชายมาบอกย้ำ 13 13 31 ก็ไปกลับหน้ากลับหลังเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จักสิว่าแนวไรล่ะเนาะครับเนาะ มีเลือดอยู่บ่ล่ะครับคุณพ่อ
มีเลือดออกมาเล่นทิ่มเลย เลือดไหลออกมานำขา นำหยังนี่ล่ะ
นำขา นำหยังเพิ่นนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้ หลายบ่ครับ
หลายอยู่
จักสิว่าแนวใดแล้วบาดนี้ มีหยังอีกแน่ครับ คุณพ่อเว้าให้เอฟซีฟังใน บ่าวแอมกัดสอบ่เป็นคือกันเด้
ก็บ่มีหยังแล้ว ก็มีว่าให้โชคให้หมานเท่านี้ ให้ร่ำให้รวยสุขทุกคนนี้
ครับ
ถืกหวยรางวัลที่ 1
ครับ
ใช่ครับ
ครับ ครับ
ก็บ่มีหยังออกมากมายนะ
โอ้ ครับ ครับ ลูกชายมาบอกครั้งสุดท้ายเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าครั้งสุดท้ายแล้วเนาะ คุณพ่อเนาะ สิออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว มื้ออื่นมื้ออื่นก็ออกแล้ว อันนี้ 29 30 28 29 นี่
ทุ่มเลยบ่คุณพ่อ โค้งสุดท้ายนี่ทุ่มเลยบ่
ก็บ่ อันนี้แล้วก็
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แน่ครับนี่ เอ้า เว้าให้
50 50
50 50
แม่น
เออ 50 50 ก็ไคอยู่ดอกครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งในกองสลากเนาะ บ่ได้ไปจับไปเฮ็ดอันนั้น
บ่ได้ไปหมุนเอง
บ่ได้ไปหมุนเอง 50 50 ดีล่ะ บ่ต้องร้อยดอก นะครับเนาะ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆครับ เอ้า ตัวเลขครั้งสุดท้าย ถามเทื่อสุดท้ายบาดนี้ พ่อเลยบาดนี้ เอ้า เลขสามตัว
374
374 374
64
64
13
13 เพิ่มขึ้นมา ลูกชายมาบอกว่า สาเหตุที่ตายรถเครนมาทับครับ เนาะพ่อ
แม่น แม่น
รถเครนมาทับ ทับหน้าเอิกบ่ครับ
ทับหน้าเอิก จั่งค่อยตาย
แล้วก็มา
ในความฝัน
แล้วก็มาซี้ใส่ทะเบียนรถ
แม่น
ทะเบียนรถตัวนี้มี บ่มีสามตัวบ่
บ่ มีสองตัวเท่านั้น รถก็หมุนไปปุ้ยอยู่หั่น
รถก็จอดหมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ ครับ
รถก็อยู่พุ่นแล้ว บ่อนเพชรบูรณ์ บ่เอามาซ้ำ เอาถิ่มไปพุ่น
โอ้ เขาเจ้าถิ่มไปพุ่นบ่
เพิ่นถิ่มไปพุ่นเลย บ่ซ่อมครับ
โอ้ ครับ ครับ
มันเป้แฮง
ตายห้าศพเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ขอบคุณคุณพ่อหญิงหลายๆเด้อครับเด้อ ที่ให้แนวทางเอฟซีไปเบิ่งไปซื้อเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อหญิงหลายๆครับ สวัสดีครับ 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 ให้พ่อหญิงเผาถ่านก่อนครับ เผาถ่านเด้อครับเด้อ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ได้ซื้อของมาฝากเพิ่นอยู่ครับ ซื้อของมาฝากเพิ่นอยู่ ซื้อผลหมากรากไม้มาฝากเพิ่นอยู่ แต่ของขวัญปีใหม่นี่ก็บ่ทันได้พาไปซื้อหรอก ก็สิพาไปเบิ่งอยู่ สิเป็นหยังก็ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ สิพาเพิ่นไปซื้ออยู่ดอก ของขวัญปีใหม่นี่ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิจดใส่สมุดให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมกำลังเข้ามาเบิ่ง แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ สิได้จักสอบนี่ คุณพ่อกะว่านี่ถ่านนี่
โอ้ย ตัวนี้มันเตาน้อย ได้บ่หลายดอก บ่เกินสี่ห้าสอบดอก
โอ้ เตาน้อย <laughs> เตาน้อยเฮ็ดพอได้ บ่ได้ซื้อเขาเนาะ
แม่น เตาใหญ่มันก็ได้หลาย เฮ็ดไปเรื่อย
โอ้ ครับ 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 เดี๋ยวบ่าวแอม
เรื่อยๆ
โอ้ ครับ ครับ
เรื่อยๆ เทื่อละสี่ห้าสอบ เทื่อละ 10 สอบไปเรื่อยๆ
ใช่ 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 เดี๋ยวบ่าวแอมสรุปตัวเลขก่อนครับ นี่เด้อครับท่านผู้ชม เลขพ่อใหญ่หยึงเนาะครับเนาะ เลขพ่อใหญ่หยึง 347 347 ครับท่านผู้ชม 347 เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ 13 เด้อครับเด้อ เพิ่มเติมขึ้นมาเลขสองตัวนี่ 13 ลูกชายมาบอกวันพระวังหันครับ ตัวเก่านี่ 64 เลขธูปกับตัวเก่าอยู่ครับ 509 509 เด้อครับเด้อ เป็นตัวเก่า ลูกชายเคนทับหน้าเอิกตาย ห้าศพรวด เคนกวดลงมาว่าซั่น เสาปูนเสาไฟฟ้าทับหน้าเอิกเนาะครับเนาะ โอ้ ก็ให้ไปสู่สุคติเด้อครับเด้อ คันถ้าถืกงวดนี้ เอฟซีก็สิไปทำบุญทำศีล ใส่บาตรหยาดน้ำให้ผู้ที่ล่วงลับเนาะครับเนาะ 374 374 เพิ่นมักแฮงเด้อครับเด้อ มักแฮงหลาย 374 นี่ กับ 64 13 ล่าสุดครับ ล่าสุด 13 13 31 นำเลยเด้อครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ